ถอยแล้วเห็นไหมมันรู้หน้าที่ <laughs> รู้งานมากเลยอะ
ไอเกม
วิ่งไปนู่นแล้ว
มันโตค่ะ
อ๋อ
แดงมันตกไหม
บัวบาน
ดูพ่อทำอะไรบัวบาน ดูพ่อทำอะไรบัวบานดูสิ ไหนไปดูบัวบานสิ ไปดูบัวบานสิ พ่อทำอะไร
<laughs> สเปรดนี่ เดี๋ยวฉีดยาก่อน ข้างหลังนะ ดูอะฉีดข้างหน้าแบบ หยดติ้ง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 ถึงข้างหลังเลยอะ เสียทรงหมดเอง อ๋อ
ลำบากมันมาคอม
โอ้
น้องมีหูชี้ม่วง
ไปเลย
อุ้ยไม่แกะเชือกมันออกอ่ะ
ไปอย่างเงี้ยแหละ
มันจะไม่พันเหรอ ใครเอาอะไรให้มันกินอ้อย
นี่เปียแต่จ้า <laughs> ต้นมันนะ
แล้วทำไมวางงั้นนะ โอ้พี่เด็กชนตูด
ไปไปไปโอ้ยดูมือสิ
ดูมือ
มือ
มันขึ้นเป็นกระสอบ แล้วอีตัวนั้นล่ะนั่นน่ะอีตัวที่คุม
หมดกัดนะ
เน่าเหรอ
ดูเพาะทำอะไร
อีเน่า อีเน่า
หนังมันอันนี้ระเบิดแล้วอะ
เออดูหนังฝั่งนั้นมันนอนทับแผลตัวเองแล้วถึงเป็นไง มันไปทำอะไรมา มันก็เป็นเน่าหน้านะอีละ
ถึงตาเองแล้วสิ
เองมันระเบิดน่ากลัวเถอะวะ
ดูมันมาให้จับเด้อ เดี๋ยวดูเพาะทำอะไร
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้ติดง่ายนะ <laughs> อยู่คอกเดียวกันยังไม่ติดเลย
เดี๋ยว เออ
ตอนแรกคิดว่ามันจะติด
สงสารมันเป็นจนแบบสะอุยอะ
เขาบอกว่ามันอีเน่าเหม็น
แค่เห็นเชือกก็วิ่งแล้วบองหางจุกตูดแล้ว แตงอ่อนมานี่เลยเองไม่ต้องไประวุ่นกับเขา โอ้แม่นมาก
ของแท้ไปเชื่อเขา
นี่เขาเรียกว่าของแท้คนจริงนี่
เขาก็ได้แต่เขาสามรอบหน่อย
โอ้โอ้ ดูมันทำ อ๋อ นอน
สเต็ปเดิม
ติดเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม
นอนไว้ก่อน ไม่เคยทำอะไรหรอกนอน
เล่นใหญ่ไว้ก่อน
ฉีดมันเดี๋ยวมันกระทะมันกลับมาคืนแล้ว
ดูอะ ฉีดเยอะๆนะตรงที่มันระเบิด
ใส่อะไรเหรอ
โซดาเกม
ทำไมต้องใส่โซดาเกียม แผลมันแห้งแล้ว
เพราะ ป้าตุยว่าให้ไปรับพี่คิดพี่คิดแกจะพาไปดูวัว ไออังกัดที่ไหนหรอกแล้วก็ไปรับพ่อตุยแกบอกว่าถ้าไปรับแกแกพาไปเลยแต่แกไม่บอกว่าที่ไหน พ่อตุยก็เลยพี่ออกไปรับพี่คิด อย่าไปเก็บมันเก็บมันทำไมตุ
กลัว โง่ยทำหมักมัน
เดือ เสียงสร้างมันเตือนให้
สิ่งประสาทเลยตี ติมไหนมอไซค์ไอติมใครขโมยมอไซค์ติมไปไหน ไปกินมารถหายเบิด
ขาย แล้ว
ใครให้ใคร
<laughs> มอไซค์ขายแล้ว
ใครให้ใคร
ขายให้เย็น
เอ้ยติมตกใจ
โอ้
มันมาแล้วติมมาแล้ว
เจอพอรู้ว่าจะปล่อยมันก็เตรียมที่จะลุก
เตรียมลุกวิ่ง
ตกใจอ่ะ
ฮะ
ตกใจเหรอ
มันก็ให้จับนะมันก็ไม่จับ ลุกนอนได้ยัง ติมบอกสิลุก
เออ
ไปดีกว่า อ่ะลง
ไปบ้าน
ปล่อย
ไปเดิน
ลง
เดินเออ
ลง ใส่รองเท้าแล้วยังจะไปเดินอีก
ใส่บูทแล้วเดิน ใส่บูทแล้วเดินนุยบัวบาน
ไม่ยอม
หู
ตู้เร็วเนาะ
อันนี้มันเปื้อนหรือว่ามันเป็นวะ
เพื่อนตรงคอ
หัวอาหารไม่กินนะจ๊ะกินหญ้าประหยัดมาก เธอโอยนะเธอโอย เธอโอย
ตัวผู้ตัวเมียจิ้มคันเหรอ
มือมินิคอมซีแล้ว
ไปไป ไปไปบ้าน
ไปเร็ว เรื่องเลยไอติมนี่ อ๋อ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  อืม